สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กได้ แกงเห็ดผึ้งค่ะพี่น้อง แกงเห็ดผึ้ง แกงเห็ดขม แกงมาเหนียวๆเลยค่ะพี่น้องคะ ใส่ปลาหมึกมาด้วยพี่น้อง น้ำข้นแฮง <laughs> เคี่ยวโดน แล้วก็ใส่อันหยัง ข้าวเบือหลายค่ะพี่น้องคะ นี่ ไผมักมีน้ำสดๆก็เฮ็ดให้ซดน้ำได้เด้อค่ะ อันนี้ตุ๊กก็มักซดน้ำได้ แต่ว่า <laughs> คนไปคนมา <laughs> น้ำเบิด เหนียว มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกัน เห็ดเผิ้งดอกน้อยๆค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆกำลังแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ขม เอาแจ่วปลาร้ามา กินกับเห็ด วันนี้กินข้าวกับช้อนส้อมนะคะ ขาอ่อน ที่ยกให้เบิ่งคือขาอ่อน กำน้อยๆ 25 บาท ของหากินยาก ใส่ปลาหมึก แซ่บ มันคือแข็งๆ มันมีน้ำเนาะ อันน้ำงวดๆ มันอยู่ข้างหลังเลยนี่พี่น้องคะ ใส่ชะอมมาเยอะๆ อู้ เฮ็ดหยังจังซี่นี่ หึ คนไปคนมา มันเบิ่งแห้งๆเนาะข้างหน้าเนาะ น้ำมันก็มีอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บ ใส่บวบนำ ซอยข่าอ่อนใส่หลายๆ อันนี้ข่าอ่อนค่ะพี่น้อง ไว้ใส่แจ่วปลาร้ากิน แซ่บ ดอกน้อยๆ ใส่ชะอมมาเยอะๆ แซ่บ นัว ใส่ปลาหมึกมาหลายแฮงนี่ กับข้าวถ้วยนี้กินเบิดมื้อค่ะพี่น้อง แซ่บ แจ่วปลาร้า แกงแบบใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง แกง คือแซ่บ เผ็ดนำ ตัวดี <laughs> ตัวเผ็ด ผักอีตู่เนี่ย 10 บาท กำบักใหญ่พี่น้อง ลูกใส่ไปครึ่งหนึ่ง แซ่บ บ่ได้เฮ็ดกินกันหรอก ไม่นี่ แกงเห็ด พอแล้วค่ะ อิ่มแล้ว แวะมาชวนพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆ กับเมนูเห็ดขมใส่ปลาหมึก แซ่บนัว น้ำเหนียวตุ้ยเลยพี่น้อง ไปแล้วค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ตุ๊กก็อิ่มแล้วค่ะ พอไว้ส่ำนี้ละค่ะ จังใดตุ๊กก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ